สวัสดีครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ การเดินทางไปสนามเนี่ยมันมีหลายหลายทางนะครับวันนี้เราไปด้วยแท็กซี่นะครับรัสเซียนี่แท็กซี่ที่เราอยู่เฉยๆแล้วโบกเนี่ยไม่จอดนะครับต้องโทรเรียกเท่านั้นนะครับหรือว่าเปิดแอปพลิเคชันนะครับเรียกมานะครับ นี่ครับพ่อหนุ่มชื่อไมเคิลนะครับเป็นคนรัสเซียนะครับแต่ว่าพูดอังกฤษได้นะครับก็เลยมาอาสาพาเราไปสนาม วันนั้นเนี่ยนะครับเรามีคิวไปยังสนามของเมืองนิชนีนะครับนอฟโกรอช พ่อหนุ่มไมเคิลกับคุณพ่อนะครับทำมาหากินนะครับนี่ครับก็ขับแท็กซี่นะครับ เราพักอยู่โรงแรมกลางเมืองนะครับก็ไปสนามนะครับ ไม่ได้ไกลมากครับแต่ว่าแท็กซี่มันก็จะง่ายนะครับแล้วก็เร็วที่สุดแต่ละเมืองมันก็จะมีวิธีการเดินทางต่างกันนะครับ บางเมืองมันใหญ่หน่อย เจริญหน่อยก็มีเมโทรนะครับบางเมืองไม่เจริญก็ต้องนั่งรถเมล์หรือเดินนะครับเดินนี่ก็มีบางเมืองเลยว่ามันทางที่มัน ง่ายคือเดินนะครับเพราะเรียกรถแท็กซี่บางทีก็รถมันหายากหรือว่ารถติด อากาศรัสเซียตอนนี้คือร้อนทุกเมืองครับ แดดดีจริงๆ นิชนีก็เป็น เมืองที่อยู่ใกล้มอสโกนะครับห่างกันประมาณสามร้อยกิโลเมตร แล้วก็เป็นเมืองที่มีความสวยงามนะครับในตัวกลางเมืองเนี่ยคล้ายๆกับยุโรปเหมือนกันนะครับ ก็เหมาะกับการมาเที่ยว นี่ก็ข้ามสะพานมานะครับข้ามแม่น้ำซึ่งมีแม่น้ำสองสายบรรจบกันนะครับก็มาถึงสนาม ของนิชนี เป็นอีกเมืองที่ใช้จัดแข่งขันหลายเกมนะครับก็ด้วยความที่อยู่ใกล้มอสโกด้วยแล้วก็เมืองค่อนข้างดีนะครับก็ได้รับเลือกให้เตะเยอะหน่อย แต่ว่าเหมือนเดิมครับทาง ทางกั้นนี้มันก็จะกั้นไกลหน่อยนะครับหนึ่งกิโลเมตรรอบสนามตรงลงตรงนี้ครับแล้วก็ลากกระเป๋าเดินไป วันนั้นก็จ่ายไปสามร้อยรูเบิลนะครับหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ราคามาตรฐานนะครับ รถแท็กซี่ในรัสเซีย ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงนะครับ มาต่างประเทศมาทำงานอย่างนี้นะครับเจอคนท้องถิ่นแล้ว มีน้ำใจดีมันก็ช่วยได้เยอะนะครับเราก็ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างง่ายแล้วก็ปลอดภัย ต้องเดินไปเรื่อยครับลากกระเป๋าตัดบ้านคนถนนไปแล้วก็จะถึงสนามเป็นทรงกลมแบบนี้ครับที่นิชนีนะครับนี่คือการพามาสนามนิชนีด้วยแท็กซี่ครับ